สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมจะมาให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับฝาสูบหลอดตรงและหลอดเยื้องว่าแตกต่างกันอย่างไรแล้วแบบนั้นดีจริงแบบนี้ไม่ดีจริงหรือเปล่างั้นเรามาดูทีละข้อกันแต่ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมเครื่องมือดีๆก่อนนะครับ สำหรับเครื่องมือดีๆที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือบล็อกไฟฟ้าของ iMac นะครับผมก็ต้องขอบคุณทาง iMac นะครับที่ส่งบล็อกดีๆมาให้เราใช้ซึ่งเจ้าบล็อกตัวเนี้ยผมเอาไปทริปด้วยมาแล้วนะครับสองทริปก็คือทริป บี บี อาร์ วัยรุ่นนอนเช้าแล้วก็ทริปน้ำไม่อาบอ่ะดูตามรูปเลย โอเคครับผมซึ่งใช้งานได้ดีมากๆนะครับหลังจากจบทริปแล้วเอามาใช้ที่ร้านทุกวันก็ยังไม่มีปัญหาและได้มาสองเดือนแล้วก็เพิ่งชาร์จแบตไปทีเดียวไปมาดูหน้าตากันเลยนะครับผ่านการใช้มาแบบสมบุกสมบันแต่ก็ยังประทับใจในตัวมันนะครับว่าทุกวันนี้ก็ยังใช้ดีสำหรับใครที่อยากได้บล็อกไฟฟ้าดีๆไม่อยากเสี่ยงไปเจอของไม่ดีแล้วก็ไม่อยากเสี่ยงจะเสียเงินทิ้งฟรีๆมาซื้อบล็อก iMac ไปใช้นะครับผมวางลิงก์ให้แล้วสามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับการันตีจากช่างบิ๊กบุรีรัมย์ โอเคครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันได้เลยนะครับสำหรับฝาสูบหลอดตรงหรือหลอดเยื้องมันแตกต่างยังไงแล้วก็อันไหนที่ว่ามันดีกว่ากันนะครับผมโอเค อ่ะฝาแรกตรงนี้นะครับเป็นฝาเดิม หนึ่งร้อยสิบ ไอ เป็นหลอดตรงนะครับ ฝาที่สองเป็นฝาลูกห้าสี่วาล์วยี่สิบแปด ยี่สิบสี่หลอดเยื้องนะครับแล้วก็ฝาที่สามเนี่ย เป็นฝาที่ผมตีหลอดเดิมๆออกนะครับเพื่อที่จะให้พี่ๆน้องๆดูนะครับผมไปโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมพื้นฐานของฝา standard ทุกฝาที่มาจากศูนย์เนี่ยจะเป็นหลอดตรงนะครับ วัสดุที่เขาใช้ทำเนี่ยจะเขาเรียกว่าเป็นเหล็กน้ำมันนะครับผมเนี่ยเป็นหลอดตรงเป็นเหล็กน้ำมัน อ่านี่เห็นไหมหลอดตรงดูยังไงครับดูง่ายๆครับผม ศูนย์กลางวงกลมเนื้อหลอด เนี่ยจะเหลือเต็มซ้ายขวาเลย นะครับ เนื้อหลอดมันจะเหลือเต็มเลยหรือเหลือเป็นกลมเสมอกันอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับ เห็นไหม อ่าเห็นไหมครับพี่น้อง เนี่ยมันก็จะเป็นกลมไปเลยครับเขาเรียกว่าหลอดตรง เวลาเราตอกออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ นี่ครับเวลาตอกมาจะเป็นอย่างนี้หลอดตรงนะครับ ก็คือมันตรงๆเลยครับผมเนี่ยเนี่ยตรงๆเลย อ่าโอเคนะครับอันนี้คือหลอดตรง เวลาเราตีหลอดออกมาเป็นยังไงเอ่ยเวลาตีหลอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยเป็นเบ้าแบบนี้เลยนี่ เป็นเบ้าแบบนี้นี่นะครับคือหลอดตรง ใส่เข้าไปได้เลย ดึงออกมาเนี่ยแต่เวลาเอาออกต้องตีนะครับคือต้องอัดออกตีออกมานะครับผม อ่ะนี่ ทีนี้หลอดเยื้องเป็นยังไง หลอดเยื้องเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ นี่นะครับผม เนี่ยมันจะเบี้ยวๆนะครับผมเนี่ยหลอดเยื้องเบี้ยวๆเพราะว่ามันมีการย้ายศูนย์นะครับ เนี่ย เห็นไหมย้ายศูนย์ สังเกตดูใจกลางของมันจะไม่อยู่ตรงกลางหลอดแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นหลอดลูกห้าเก้าชักสามนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันก็จะเยื้องมาฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเยื้องมาฝั่งนี้มันก็จะเหลือบางนิดนึงเห็นไหมเยื้องมาฝั่งนี้ ส่วนอันนี้เป็นหลอดเยื้องลูกหกสิบหกก็สังเกตดูนะครับผม เนี่ย มันกินด้านบนมาจนแทบจะขาดนะครับผม ยิ่งลูกใหญ่มันยิ่งจะเยื้องจากศูนย์กลางตรงนี้ออกมาตรงนี้นะครับ ไอ้หกหกเนี่ยถือว่าสุดของหลอดเยื้องแล้วครับที่ผมใช้นะครับ คือมันเต็ม limit แล้ว พื้นที่เนื้อหลอดมันเหลือน้อยแล้วมันจะขาดแล้วนะครับ ถ้าเป็นลูกอย่างเช่นลูกเนี้ย อ่ะเนี่ยห้าสี่เนี่ยก็คือแทบจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เนี่ยแทบจะไม่เยื้องเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแทบจะไม่เยื้องเลย เพราะฉะนั้นทำไมถึงหลอดเยื้อง เอาง่ายๆเลยนะครับผมทำไมถึงหลอดเยื้อง ลักษณะฝาอยู่อย่างนี้นะครับผม ลักษณะฝาอยู่อย่างนี้ อ่ะผมให้ดู อ่ะนี่ถ้าเป็นวาล์วเดิมอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นวาล์วของลูกห้าเจ็ดก็อาจจะห่างออกมาอีกเพราะวาล์วโตอีกหกหกก็ยังห่างออกมาอีกเนี่ยครับผม มันเลยจำเป็นต้องมีหลอดเยื้องนะครับ นี่หลอดเยื้องมันเลยต้องเยื้ององศาหนีออกมาเรื่อยๆนะครับผมเยื้ององศาหนีออกมาเรื่อยๆ ทีนี้เรารู้จักแล้วเนาะว่าหลอดตรงกับหลอดเยื้องเป็นยังไง อ่า ตรงมันก็คือตรงๆเลยเนี่ย อ่ะ เนี่ย ตรงมันก็คือตรงๆเลยเนี่ย เยื้องมันก็เยื้องๆอย่างนี้แหละนะครับ เรารู้แล้วว่าเป็นยังไง ทีนี้มาถามกันว่าหลอดตรงกับหลอดเยื้องอันไหนดีกว่ากัน อันดับแรกผมพูดถึงหลอดเยื้องก่อนนะครับ อ่า หลอดเยื้องเนี่ย เวลาเราจะทำฝาฝาหนึ่งขึ้นมา แล้วใช้หลอดเยื้องมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายรวดเร็วมากนะครับ เพราะว่าสามารถตีหลอดนะครับ นี่เห็นไหมตีหลอดปุ๊บเข้าไปแทนรูหลอดเดิมได้เลย เห็นไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหลอดตรงก่อนนะ อ่ะสมมุติว่าหลอดตรงเราอัดออกมานะครับ เพื่อนๆ หลอดตรงมาอัดออกมาปุ๊บเนี่ยดูรูรูตรงกลาง มันอยู่ตรงกลางใบวาล์วเลยเห็นไหมใช่ไหมอ่าพอเราอัดหลอดตรงออกจะทำฝาวาล์วโต เรากลึงหลอดเยื้องทำหลอดเยื้องมาเรียบร้อยปุ๊บอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราตีหลอดเยื้องเข้าไป เนี่ยน้องๆเห็นไหมว่ามันจะไม่อยู่ศูนย์กลางแล้วไอ้รูที่วาล์วโผล่มาเนี่ยมันก็จะกินไปทางนี้แล้วทำให้เราใส่วาล์วโตขึ้นได้นะครับ อ่าทีนี้หลอดเยื้องดีตรงที่ว่าสะดวกรวดเร็วว่องไวนะครับ สะดวกรวดเร็วว่องไว ข้อเสียของหลอดเยื้องคือถ้าเป็นหลอดที่มีลูกใหญ่ๆมาก อย่างเช่นพวกลูกหกสิบหกมิลอย่างเงี้ย เนื้อปีเนียมเอ๊ะเนื้อทองเหลืองตรงเนี้ยมันจะเหลือน้อยนะครับ ซึ่งเวลาเราใช้งานถ้ามันเกิดการงัดนะครับ เกิดการงัดมันก็จะทำให้ ไอ้เจ้าทองเหลืองเนี่ยหลวมได้ไวนะเดียวทำให้ทองเหลืองหลวมได้ไว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การใช้หลอดเยื้องหลอดเยื้องดีๆไม่หลวมมีมากมายนะครับ เพราะว่าจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับการ reamer หลอด แล้วก็การเจาะรูหลอดตรงนี้นะครับผม สำหรับหลอดเยื้องนะครับ จะตรงศูนย์ทั้งหมดนะครับทำไมถึงตรงศูนย์ทั้งๆที่ตัวมันเยื้อง เพราะว่า เวลาเขาเจาะรูนะครับ เขาไม่ได้เจาะตรงๆลงไปอย่างนี้ครับ เขามีการเอียงองศาเจาะนะครับ เอียงองศาในการเจาะเพื่อที่จะให้ ตูดวาล์วนะครับ ตรงกับ กระเดื่องกดวาล์วนะครับไปเดี๋ยวมาดูกันว่าตรงไหม อันนี้เป็นหลอดเยื้องนะครับพี่นะครับ นี่เป็นหลอดเยื้องนะครับ อ่าผมใส่กระเดื่องกดวาล์วไว้ข้างหนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเอาวาล์ว ไอ ดี เข้าไปนะครับ อ่าเนี่ยหลอดเยื้องนะ เอาวาล์ว ไอ ดี เข้าไป ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ ตีตรงเป๊ะนะครับ หลอดเยื้องตีตรงเป๊ะ ทีนี้หลอดเยื้องเนี่ยจะทนทานไม่ทนทานอันดับแรกขึ้นอยู่กับการเจาะองศาหลอด อันดับสองขึ้นอยู่กับการ reamer หลอดนะครับ ว่า reamer ลื่นไหมงัดไม่งัดนะครับ ถ้า reamer มาลื่นเจาะองศาหลอดดีแล้วหลอดไม่งัด ทนทานไม่ได้แพ้อะไรหลอดตรงนะครับผม เนี่ยทนทานไม่ได้ต่างอะไรหลอดตรง ซึ่งความแรง ไม่เกี่ยวกันนะครับ หลอดตรงหลอดเยื้องเนี่ย แรงด้วยกันทั้งคู่ ยกเว้นแต่ลูกใหญ่ๆที่จะทำเป็นหลอดตรง แล้วมีการ บิดองศาของใบวาล์วเช่น จากใบวาล์วมันอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเป็นหลอดตรงมันจะสามารถทำให้จากใบวาล์วอยู่องศานี้ใช่ไหมให้ใบวาล์วเนี่ย แบะขึ้นกว่าเดิมแบนขึ้นกว่าเดิมได้ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่กระเดื่องหลังมันจะไม่ตรงนะครับ เพราะว่าในเมื่อเราแบะตรงนี้หงายมานี้ ตูดก็ต้องแบะตามนะครับผมโอเคนะครับสำหรับตัวผมนะครับ ผมยังนิยมใช้ฝาหลอดเยื้องมากนะครับ ในประมาณลูก ห้าสิบสี่ ขึ้นไปถึง ห้าสิบเก้า ซึ่ง หกสิบหก ก็มีบ้าง แต่ถ้าเป็น หกสิบหก เนี่ยจะนิยมใช้เป็นหลอดตรงแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการ service นั้น หลอดเยื้อง ถ้าเราเอาไปทำที่โรงกลึงอื่น จะมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนหลอดเวลาหลอดหลวมนะครับ เพราะว่าบางทีเขาไม่รู้นะครับว่าโรงกลึงที่เราทำมา มันใช้หลอดองศาไหนนะครับ ถ้าโรงกลึงที่ไม่ชำนาญนะเขาจะไม่รู้เลยว่าใช้องศาไหน แต่ถ้า เวลาจะเปลี่ยนหลอดส่งมาเปลี่ยนกับที่ที่คุณทำฝาเนี่ย มันก็จะรวดเร็วโอเคแหละ เพราะว่าเขารู้ว่าเปลี่ยนองศาไหนไปนะครับ ส่วนหลอดตรงก็จะได้เปรียบตรงที่ว่า มันตรงๆอย่างเงี้ย ไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคอะไรมากมาย ตีเปลี่ยนที่ไหนก็ได้ อ่ะโอเคนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับหลอดเยื้องนะครับ ซึ่งผมการันตีว่ามันดีมันเยี่ยมมันใช้ได้แล้วมันก็รวดเร็วด้วยแหละ อ่า ทีนี้ มาดูกันเรื่องหลอดตรงนะครับผม หลอดตรงที่ว่ากันว่าดีนักดีหนานะครับผม ถามถึงข้อดีมันก็ดีไหม มันก็ดีจริงๆนะครับ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยฝีมือในการทำฝานะครับ ที่ต้องดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อย่างที่ผมบอก ฝาเดิมๆมาอย่างเงี้ย ตีหลอดวาล์วออก ถ้าเป็นหลอดเยื้อง เราสามารถตีหลอดเยื้องใส่ได้เลย ปั๊บ อย่างเงี้ย อ่า หลอดเยื้องใส่ได้เลย อ่า พอใส่หลอดเยื้องปุ๊บก็ทำการเอาแกนเสียบ อ่ะ แกนคว้านเสียบแล้วมันก็จะคว้านกินข้างบนขึ้นไปวางบ่าได้ แต่ถ้าเป็นหลอดตรงอย่างนั้นไม่ได้ครับ ถ้าเป็นหลอดตรงตีหลอดออกปุ๊บ จะใส่หลอดตรงทำวาล์วโตเหมือนเดิม อ่ะ ถ้าเสียบกลับมาคืนปุ๊บ มันจะอยู่ในจุดเดิมใช่ไหม มันก็วาล์วโตไม่ได้ เพราะฉะนั้นการทำวาล์วโตโดยใช้หลอดตรงมีทางเดียวครับ ก็คือต้องเชื่อมนะครับ เชื่อมปิดรูหลอดเดิมเลยนะครับ อ่า ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคหรือฝีมือของคนเชื่อมแหละว่าเชื่อมดีแค่ไหนนะครับ เชื่อมปิดรูนี้เลยนะครับผม เชื่อมปิดรูนี้เลย แล้วก็เจาะรูใหม่นะครับ เจาะรูใหม่ขยับออกมาใช่ไหม เจาะรูใหม่ขยับออกมา ซึ่งเทคนิคการเจาะมันก็มีหมดนะครับ มีทั้งเจาะขยับออกมาตรงๆ หรือเจาะเยื้องออกไปอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะมีผลต่อหลังวาล์วที่ตรงไม่ตรงและลูกเล่นของแต่ละท่าน แต่อันดับแรกเลย ฝาจะได้รับความร้อนนะครับ พวกลูกโป่งลูกปืนเนี่ย ถ้าฝาไหนเปราะบางมีโอกาสบิดนะครับ ขึ้นอยู่กับความชำนาญของคนเชื่อมด้วยนะ ถ้าคนเชื่อมเซียนเชื่อมบ่อย พวกรูรูกระเดื่องรูลูกปืนเนี่ย เขาจะมีวิธีที่ทำให้มันได้รับความร้อนไม่มาก มันไม่ดึงซ้ายดึงขวากัน แต่ถ้ามือใหม่หัดทำมีโอกาสนะครับ ที่บ่าลูกโป่งลูกปืนจะเบี้ยวนะ และอันดับสอง เชื่อม เชื่อมร้อนไม่ร้อน เบี้ยวไม่เบี้ยว เสร็จแล้ว เชื่อมเต็มรูไม่เต็มรู แน่นไม่แน่น ขึ้นอยู่กับการเจาะ การ reamer ด้วยนะครับ เนี่ย ซึ่งถามว่ามันดีไหมไอ้หลอดตรงอ่ะ ดี แต่ค่อนข้างยุ่งยาก และต้องอาศัยฝีมือคนทำที่ค่อนข้างชำนาญนะครับ ค่อนข้างชำนาญ เพราะอะไร อ่ะ ผมให้สังเกตดู เนี่ย เนี่ย รูหลอดเดิมๆเวลาตีออกมาเนี่ย มันเงาแน่นเงานะ แน่นแล้วเงาด้วย เวลาเจาะไปเนี่ย มันต้องใช้ดอกสว่านเจาะ แล้วต้อง reamer ใหม่ ต้องเอาให้มันเงาๆอย่างเงี้ยครับ มันถึงจะแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำมันเลยค่อนข้างจะยุ่งยาก ผมก็เลยจะทำหลอดตรงกับเฉพาะพวกฝาลูก หกสิบหก มิลนะครับ ฝาลูก หกสิบหก มิล ถ้าเล็กกว่านี้ไม่จำเป็นต้องทำนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องทำ เพราะว่าอาศัยฝาไม่ช้ำ ไม่ต้องเชื่อมเยอะ รวดเร็วว่องไว ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อ่า อ่ะ มาดู อันนี้เป็นหลอดวาล์วเดิมๆนะครับ ฝาวาล์วเดิมเบิกศูนย์ร้อยสิบไอ อ่ะ ดู เนี่ย ตีตรงเป๊ะนะครับ เนี่ย ตีตรงเป๊ะ อ่ะ มาดูหลอดเยื้อง ลงกลึงบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผม เนี่ย ก็ตีตรงเป๊ะเหมือนกันนะครับเนี่ยอ่ะให้ดูทั้งคู่ครับเทียบกันนะเพื่อนๆอ่ะไหนเดียวแป๊บนึงนะ จับยาก อ่ะนี่นะครับผม เนี่ย เล็งตรงศูนย์ทั้งคู่นะครับ อ่านะครับ เล็งตรงศูนย์ทั้งคู่ อ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ผมหวังว่านะครับทุกคนที่เสียเวลามาดูเนี่ยก็จะได้ความรู้นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งเอาไป ต่อยอดนะครับเอาไปประดับ ตนเองนะครับผมให้รู้นะครับให้รู้ ว่าฝาหลอดเยื้องเป็นยังไงหลอดตรงเป็นยังไงเรารู้ไว้ก่อนดีกว่าฟังเข้ามาซึ่งบางทีเราก็จะไปเข้าใจผิดๆใช่ไหมล่ะ อ่าโอเคครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับอาจจะพูดนานหน่อยนะครับกลัวได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนซึ่งถ้าเกิดหากผมให้ข้อมูลผิดพลาดหรือไม่ครบถ้วนประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ